ขายได้เสียไปฝากกามิน
กามิน เมื่อนี้ได้ฤกษ์เก็บยาง ไปส่งของขวัญติ๊กต็อก งานกามินไลฟ์สด กามิน I love you เนี่ย FC โตยงเนี่ย เสือปู ได้10เข่งที่ว่า500โลวะเนี่ย คิดว่าได้วะ
ขายอยู่บ่
ขายยัง
500โลสิซื้อเอา
โอ้ย บ่แม่นคนอันนั้นพ่อปานไหนเด้มี เกียรติซีปานนี้เลขก็ได้
ขาย500โลสิซื้อเอาบ่แม่นหยังดอก
โอ้ย เบือนใส่570ปานนี้นี่ ไป เอาปูมาไปนะบ่ปู ไป มื้อนี้ได้ล้านไหมได้ยินข่าวว่า35 บาทว่าซั่น
โอ้น้ำมันโซล่าเบิดเป็น
โอ้ยแล้วแต่เลย
เดินผ่านปั๊มพอดี
แล้วแต่แล้วว่างั้น สลับกันซื้อได้ไหม
โอ้เขาเว้าคือแท้
เนี่ย ไป เข้าไปเอาหม้อใส่บาทเนี่ย โอ้ยใส่
ผู้ใดมาโทษดู